สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้น by กะฉ่อนนะครับ ในโหมดของกะฉ่อนวาไรตี้นะครับ วันนี้กะฉ่อนเรามาเกาะกระแสฮิตที่กำลังร้อนแรงในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ตอนนี้ว่ามีนักเลงหัวไม้คนหนึ่งไปรุมกระทืบเขาในสถานบันเทิง
อันนี้ก็ชอบใส่ร้ายป้ายสีอยู่นั่นอ่ะ
ไม่ใช่ผมกำลังจะชี้แจงให้ท่านผู้ชมทราบว่าเนี่ยวันนี้เราจะมาเจาะใจคุณเนวัดดาวที่มีโลกโซเชียลลงว่าเขามีส่วนร่วมในการรุมทำร้ายคนในสถานบันเทิง แต่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่า กะฉ่อน.com เสนอด้วยความเป็นกลางไม่เอ็นเอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ผมไม่เข้าข้างเป็นกลางเท่านั้นนะครับอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะ
สวัสดีครับคุณเนวัดดาวครับ
ถามมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่ากระทืบผมนะครับ
เอาถามมาจากถามมาเลย
ไปกระทืบหรือว่าไปทำร้ายเขาทำไมในสถานบันเทิงงั้นน่ะ
พี่ไปฟังกับใครพี่ไปฟังกับใคร
เด็ก10 ขวบก็ต้องถามเหมือนผม โลกโซเชียลโลกออนไลน์ทุกวันเนี่ยลงเป็นยังไงเนวัดดาวแค่คุณไป
ไม่ เดี๋ยวถามก่อน
ที่สถานขยะนี่ก็เป็นข่าวแล้วคุณเน
มันหมาแล้ว
ก็นั่นไง
ไม่ใช่ผมถามพี่ก่อนว่าพี่อ่านแล้วแล้วพี่เชื่อเลยเหรอ
ผมก็ต้องฟังปั๊บผมก็ต้องนี่ไงถึงอยากจะรู้ไงกะฉ่อนเป็นกลางไงถึงมาถามนี่ไง
เอาตรงๆเลยนะผมบอกเลยนะผมไม่ได้กระทืบเขาแน่นอน ผมไม่ได้กระทืบเขาแน่นอน
มันก็แก้ตัวอีกอะ
อ่ะแล้วพี่
เขาลงข่าวเลยว่าเนี่ยเห็นกล้องวงจรปิดคุณเนวัดดาวไปรุมทำร้ายเขาอย่างงู้นอย่างเงี้ย
ที่เป็นโพสใช่ไหม
อ่ะใช่
งั้นก็เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
ยังไง เอาเรียกมาเลยไหมใส่กันซึ่งหน้าเลยไหม
ไม่ต้องอ่ะครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้รับโอกาสจากสังคมมาแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่งผมยอมรับเลยผมโอ้โหผมเลว
อ่าฮะ อ๋อเคยพลาด
ผมเลวผมก็คนไม่ดีคนนึงอ่ะผมเคยได้รับโอกาสจากสังคม
อะไร แล้วมันเกี่ยวไงเกี่ยว
ผม ถึงมีทุกวันนี้ และถ้าครั้งเนี้ยที่เขาบอกเปิดกล้องวงจรปิดมาแล้วจะเห็นผมก็เข้าไปอ่านเหมือนกันว่าเตรียมตัวหนีตำรวจเลยนะมึงหนีเลยมึงหนีเลยบอกเลยกูไม่หนีหรอกนะ
ทำไมไม่หนีอ่ะ
ไม่หนีก็ผมไม่ได้ทำก็บอกเลยว่าถ้าเปิดกล้องวงจรปิดมาปุ๊บแล้วเจอว่าผมต่อยกระทืบเตะอะไรก็แล้วแต่เอาง่ายไม่ต้องเจออะไรแค่ถ้าเจอผมดีดหูแม่งก็แค่นี้พอแล้ว ผมจะไม่ขอโอกาสจากสังคมผมจะขอสละสิทธิ์โอกาสนั้นทิ้งไปเลย
พูดเองนะ
ผมจะยอมกลับมาทำงานกลับมาขับวงขับวินแม่งเหมือนเดิมเลย
คุณไม่ได้ขับแน่นอนถ้าจะอย่างนั้นคุณไปอยู่ข้างในนะ
ได้หมดผมก็ยอมถ้า ถูกต้องแล้วผมต้องติดคุกอยู่แล้วแหละถ้าผมเปิดมาเห็นผมและถามหน่อยแล้วถ้าเปิดมาไม่เห็นว่าผมกระทืบเขาล่ะไม่เห็นว่าผมเข้าไปต่อยไม่เห็นว่าคนที่กระทืบเขาเนี่ยคนที่เขาโดนคนที่มันกระทืบเนี่ยไม่มีผมอ่ะ จะรับผิดชอบไงเพราะตอนนี้เท่ากับมันสาดโคลนใส่ผมแล้ว
นี่ก็น่าคิดนะนี่แหละครับด้วยความเป็นกลางไงกะฉ่อนถึงอยากถามว่าอ๋อคุณไม่ได้ในกล้องคุณไม่ได้ทำร้ายเขาเลย
มันก็ มัน ไม่ใช่เหมือนเป็นกลางนะมันเหมือนพี่จะเชื่ออย่างเดียวว่าผมกระทืบ
ไม่เกี่ยว กะฉ่อนเราเป็นกลางอยู่แล้วแต่คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ทำร้ายในกล้องวงจรปิดคุณไม่ได้ไปต่อยเขาไม่ได้ไปทำอะไรเขา
ก็อย่าง ที่ผมบอกเมื่อกี้ไงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าอ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปทำร้ายเขาไม่ได้ทำร้ายใครนะครับอ่ะเอาละครับท่านผู้ชมครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเนวัดดาวนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อใครนะครับท่านผู้ชมครับให้ฟังหูไว้หู
อืม พูดถึงเรื่องนี้ก่อนอย่าเพิ่ง ก็ผมก็ไม่ได้ต้องการว่าจะให้ใครเชื่อผมนะเพราะว่าจริงถึงยังไงก็เดี๋ยวต้องถ้าผมทำผมก็โดนเองอ่ะเพราะเขาบอกแล้วนี่เดี๋ยวเปิดกล้องดูใช่ไหมแต่อย่างน้อยผมได้มาพูดตรงนี้ผมก็สบายใจแล้วดีกว่าให้มันพูดฝั่งเดียวผมก็โดนฝั่งเดียวผมก็เครียดเหมือนกันใช่ไหม
วันนี้ได้พูดออกมาก็
น่ารักจริง
รู้สึกเป็นธรรมผมไม่ได้เข้าข้างคุณนะกะฉ่อน.com ถามด้วยความเป็นกลาง <laughs> ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปของกะฉ่อนวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ